หยุดค่ะ เชิญค่ะ และเริ่มค่ะ
สำหรับด้านะคะ ความภาคภูมิใจได้คิดว่ามันเริ่มมาจากตัวเองค่ะ ทุกวันนี้เราต้องตั้งคำถามว่าเราภูมิใจกับตัวเองหรือยัง เราภูมิใจกับคนที่เราเป็นหรือยัง เราภูมิใจกับการที่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่หรือยัง และด้าเชื่อนะคะว่าทุกๆคนน่าจะภูมิใจแล้ว แต่สิ่งที่ด้าอยากจะพูดมากสุดคือด้าภูมิใจมากค่ะ ที่วันนี้ด้าได้มายืนตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของ MUT 2020 I'm proud to say that I'm standing here and I'm ready to be the next Miss Universe Thailand 2020.
อ่ะให้เวลากรี๊ดเอาที่สบายใจค่ะ โอเคนะคะ ได้แล้วเนาะโอเคนะ หยุดค่ะ <laughs> ขอ keyword ต่อไปค่ะ หยุดค่ะ เริ่มค่ะ
ทุกๆคนเคยทำผิดพลาดจริงไหมคะ และทุกคนก็อยากได้ second chance อยากได้โอกาสอีกครั้ง อยากจะกลับมาทำใหม่ อยากจะมาแก้ไขและมาทำให้ทุกๆคนเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเราได้พัฒนาแล้ว ถึงแม้ว่าสุดท้ายนะคะ การที่แพรวได้กลับมาประกวดใน Miss Universe Thailand ในปีนี้เนี่ย แพรวจะได้มงกุฎหรือไม่ได้มงกุฎก็ตาม แต่แพรวอยากจะพูดนะคะ ด้วยความภาคภูมิใจเลยค่ะว่า แพรวดีใจที่แพรวได้กลับมาแก้ตัวในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรกันว่า keyword จะมาลงเข้ากับส